ดิ่งเลยเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยอ้าวโดนแล้ว
แล้ว เอาแล้วบอกแล้วเฮ้ยด้วยด้วย
เร็วมึงตาย
ด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อยอยู่ไหมเรียบร้อย เรียบร้อยว้ายเรียบร้อยครับ
รับ
เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุด
ไม่ต้องขุดครับรุ่นนี้
ไม่ต้องขุดแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับครับวันนี้ก็กลับมาพบกับทีมงานเหมือนเดิมครับทีมงานวิถีคนมอญครับ วันนี้ มาเสริมทัพโดยพานจ้อยซอยจุ้ครับวันนี้
สวัสดีครับผม
ครับมากับพานมืดครับวันนี้พี่ตุ้ยจอดก็มาครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ไปครับเดี๋ยววันนี้พามาหาดูขุยหนูกันครับถึง ฤดูกาล เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จ ก็จะเป็นฤดูกาลล่าหนูครับ จะมาหาขุดหนูครับ ไปเดี๋ยวมาหาดู ขุยกันครับ พานมืดว่ามีขุยอยู่หลายขุยเลยครับแถวนี้ครับ นี่ก็ขุยหนึ่งครับเนี่ย ไม่รู้ว่าขุยเก่าไหมครับเนี่ย ไปครับ พานมืดเห็นแถวไหน ขุยไหน 100% เลยไหมเนี่ย หนูโทนใหญ่เลยเนี่ย นี่ครับหมายจิกเลยนี่ อยู่ 100% แล้วนี่พี่จ้อย
ก็เพิ่งเกี่ยวเนาะ
ดูครับ
นู่นไอ้ตัวเดียว
ขุย
ดูอ่ะ
น่าจะอยู่ 100% ครับตรงนี้
ไอ้อ้นพุทธนะ
อยู่ไหม
อยู่แต่ตัวน้อย
ขุยดินยังน้อยอยู่เลยเนี่ย นี่ครับ กลัวจะ ตัวเยียวไหมผ่านมืดฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรหนูหนู หนูผ่านมืด หนูหนูหนูมานี่แล้วมานี่แล้วหนูหนูหนูเอ้ายังไม่ได้คุณนะครับ หนูหนูอยู่ในป่านี่ป่านี่
โยเกียตีหมวกไว้ด้วยก่อน
ค่อยๆเปิดค่อยเปิด หนูหนู
เข้าป่าเข้า
ยังไม่ได้ขุดเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยเรียบร้อยอยู่ไหมเรียบร้อย อยู่ไหม ระวังเข้ารูขึ้นแค่นั้นแหละ ตัวงามตัวงามอยู่กี่เนี่ย เรียบร้อยว้ายเรียบร้อยครับ
จับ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 ดูเลยไม่ต้องคุดไม่ต้องคุด
เรียบร้อยครับ ไม่ต้องขุดครับรุ่นนี้
ไม่ต้องคุดแล้ว
ไม่ต้องขุดครับอันเมื่อยกโชว์นะครับนี่ครับยังไม่ได้ขุดเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวกูถ่ายมั้ง
โอ้โห กำลังจะมาดูขุยครับ
เดี๋ยวกูถ่าย
ถือว่าหมานแล้วครับทีมงาน สุดยอดครับเนี่ย
ลูกเกี่ยวเลย
ต้องสายมันตื่นรถเกี่ยวได้บ้างครับเนี่ยนางกำลังเพิ่งเกี่ยวเลยครับ อ้าวถือว่าเห็นช็อตเด็ดแล้วนะพันมือเนาะ ถือว่าเห็นช็อตเด็ดแล้วครับ นี่กำลังเกี่ยวข้าวเลยครับเนี่ยนี่เป็นนาของ ผาจ้อยซอยจุใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว ได้อยู่ตัวเดียวดีกว่า
มันจะอยู่ตัวเดียวไหมมันมืด
มีลูกอยู่
ลูกในท้องเนี่ย
เนี่ยหัวนมใสเงาแล้ว
นะ ไหนดูดิ เนี่ยครับโอ้หนูโทนใหญ่ครับเนี่ย
จะได้เลยเหรอ
มีลูกนั่นเนี่ยพี่จ้อย
มี อยู่ในนี่แหละ
ถ้าอยู่คุยนี่แหละ
มีลูกมันอยู่ในนี่แหละ ตัวเดียวก่อนไหมล่ะ
รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวข้าว เอาไงต่อเรา
แล้วไปเอาอีกตัวนึง
ไปเอาคุยนู่นก่อนไหม ไม่เอาดอกไปเอาคุยนู่นดีกว่าไหม
แต่ว่าลูกนี้อยู่อย่างนี้แหละ ไม่เห็นแต่
แม่ผมเอาอะไรสั่นว่าไปโจ๊กใครไปโจ๊กพันหมื่นเนี่ยกี่เนี่ย
ถือนี่
นะ
นี่พี่
นี่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
จอบ
เอ้า ยังว่าเสียงอะไรมันลิ้นแรงเนี่ย
เขี่ยไปเขี่ยมาเห็นแล้ว
ไปไหนไม่ได้เนาะไปครับเดี๋ยวไปตามดูคุยใหม่ครับเอาขุยนี่อาจจะมีลูกมันครับแต่ตัวน้อยก่อนเลยจะปล่อยไว้ครับเอาไปทำพันธุ์ต่อไปครับ ไปครับเดี๋ยวตามไปดูขุยอีกบิ่งหนึ่งครับ ไปดูขุยบิ่งของบ้านพันของนาพันจ้อยครับ ไหน หนูปุ๊กไหมน่ะ ใหญ่ไหมเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่หรอก
เออ
ดูรู
ไอ้ก้อนดินไม่ค่อยใหญ่เนาะดูเนาะ
ขุดไม่กี่ทีดอก
นั่นเนี่ย เอาไง
ขุดไหมล่ะ ลุยแล้ว
เอาลุยเลย เออ คอกน้อยคอกใหญ่ก่อนเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยว ขออนุญาตขุดเลยครับ ไป หาดูแปลวดูป่องกันครับ
ไอ้มืดไฟแช็กมาสิ
ไปแล้วครับ เบิกฤกษ์แล้ว
โอ้ย อะไรวะ วางมีดตอกหัวในโป้ตะขวาง ไม่ใช่วิ่งสวนตัวมัน
<laughs>
ครับ ตัวใหญ่ครับ เฮ้ย เขียดก็มีอะ เอาละ ขายหมด ขายหมด
กัดฟางแล้วครับ ไปครับ ตามไปดูครับ กัดฟางแล้วครับ
ดู ดู ดู
ถึงแหล่งแล้วครับ ถึงแหล่งแล้ว
ตายไปเลย
ตายพี่อ้น เอาอะไรไปอยู่ไหนเว้ย แม่งให้เบิก
ว่าอะไรกิน ว่าไปอยู่ตรงนู้นวะ คุมเชิง คุมเชิง เจ๊ว่าไปอยู่ตรงนู้นวะ
เคยดูคนวิ่ง
เยี่ยม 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 มันแลบลิ้นมาหากูเลย
นะ
สองแขน
เออ
มันอยู่แล้ว เฮ้ย เกี่ยว
เดี๋ยวจัดให้ท่านผู้ชมดูขารูเลยเนาะ
จ่ายตังค์ให้มึงเกี่ยวไปเนี้ยเนี่ย เจ้าก่อน
กัดฟางเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ดึงเข้าไปเลย
ดู ดู ดูป่องมันเด้อพี่จ้อย ดูป่องมันเด้อทางนั้น
เฮ้ย ไอ้นกเลย มาหลอกเจ้าอยู่
ฮะ เข้าตาเลย
<laughs> ไหน ไปไกลเลย โอ้ยเบียดเอ้ยไฟลุกมาเลย
แม่ว่าแต่จุดนายเขา ผมว่าแต่แกจุดนายเขาดู
ว่าแต่ไฟใหม่จริง เราสายยางมานะ บอกดูหนู วันรุ่น แม่กูว่าแต่ไฟใหม่จริง
ดิ่งเลยเนี่ย
มันไม่บอกกันเลยกันเนี่ย โอ๊ย
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวโดนแล้ว
ทันโดนแล้วโดนแล้วเอาแล้วกูบอกแล้วเฮ้ยด้วยด้วย
เร็วมึงตาย
ด้วยด้วย
แม่กัดมือมันมืดครับ
เฮ้ยกัดมือ
ดูพันมือเรื่อยๆนะครับพันมือ
เรียบร้อยได้เลือดเลยครับ
หนูกัดมือครับ
หนูกัดมือ
หนูกัดมือผ่านมืดครับ
ตัวใหญ่ไหมพัน
นี่ครับทีมงานครับ
หมดเลยได้แผลเลยมือเบอร์กู กัดไหนดูแผลดิ
อย่ามาเรื่องนะ
เอาเรื่องเลย นี่ครับทีมงานครับรุ่นฝรั่งคอยดูครับ
ตุ้ยให้ไปตุ้ยถือมีดวะหนูวิ่ง
เออ
ตีได้เลยเจ๊นี่
เหี้ยเอ้ยแม่งนู่นหัวมันกัดกู
เจ็บเลย
ดูเสียง
ไหน
ลูกมันนะ
เบิกไหม
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อู้ดูเสียงครับ
เบิกไหม
ไหนน้ำก่อน ตัวน้อยนะ
เสียงครับเสียงครับ
แม่งหันหน้าสู้ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ตัวน้อยแม่นมั้ย
เบิกไหม
ไม่ต้องเบิกหรอก
หนูกัดมือครับหนูกัดมือ
ไม่ต้องเดี๋ยวตัวงามกัน หันหน้าสู้เลยดู
มันเริ่มหันหน้าสู้แล้ว
เห็นรังหนูนะครับเห็นรังหนูแล้วนะครับ
บอกแล้วไม่อยู่มันจะไปไหนน่ะ
อย่าบัง กูดูเลย
ไอ้อยู่มันจะไปไหนน่ะ
บอกรถเกี่ยวยุดก่อนบอกรถเกี่ยวยุดก่อน แม่งเหี้ย
แมวอันนั้นแย่สมพอแล้วมันกัดไอ้ย่าไปเลยผ่านมืด
มันต้องแห้งก่อน
รถเกี่ยว
ถึงรังนอนนะครับได้ยินเสียงแล้วครับอยู่แน่นอนครับ
เสียงมันร้องว่าไง
โดนกัดมือไปหนึ่ง
โอ้ยรู้บุหรี่ไหม
ระวังนะ
ไม่รู้ป่ะ
ไม่จ่อย
เจ้าลิงไม่อยากจ่อย ก็ผลงานเนี่ย โอ้ยบุหรี่อยู่ไหนวะ
ว่าบดเอาเด็กกองใส่ไปดู
เสียงร้อง
ไอ้วุฒิอ่ะ
เอาแหลม
ต้นก้อยดิ
มันชันมันลงนะ
มันหันหน้าเข้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
โดนแล้วครับหนึ่งตัวนะครับเจอแล้วนะครับ
เอ้ยลื่น
หนูใหญ่ครับหนูใหญ่นะครับ
ลื่น
จับไง
จับยังไง
หนูใหญ่นะครับ ดูครับเสียงร้องนะครับ
จับแบบเป็นมาเลย
จับตายเลยนะครับ มือตะเบ้อนะครับ
ทักแล้วทักแล้ว
อู้ตัวใหญ่
จับหางมาเลย
หางมาฟาด
จับหางมา
เดี๋ยว
โชว์หน่อย
เออมันหันหัวสู้
ก็นั่นแล้วหาง
มันหันหัวสู้
เนี่ย
นี่ครับจับหางมาเลย
จับจับหัวค่อยจับหัว
หัวก็ได้เรา
โอ้ยมาอยู่จะไปไหนบอกแล้ว
ไม่พลาดครับ บ้า
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวนี่วะ
หนูทนตัวเดียวเนี่ย
มาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับ
แบตหมดพอดี
ด้วนไปต่อ
ไปจะไปอีกคุยหนึ่งต่อครับคุยต่อไป หนูใหญ่เลยนี่ พี่จ้อยหนูใหญ่เลยเนี่ย ดูคุยครับแต่นู้นมันใหญ่ครับสู้ไม่ไหวนอกจากจะเอาน้ำเลยเนาะกอกเนาะ
หน้าใหญ่สุด
นั่นเนี่ย มีแท้ครับเนี่ย หนูใหญ่เลยครับเนี่ย อันนี้อยู่แท้ครับเนี่ย วิดีกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูไปเดี๋ยวจะ ดูครับ อยู่แท้เนาะ
มุดไม่ไหวหรอกเลยใส่กัน
ดู แม่ทางเกียร์ที่กันเนาะพี่จอย ไป เดี๋ยวเอากลับมาใส่ดีกว่าเนาะ
ทำใส่ดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาใส่ดีกว่า ไปครับเดี๋ยว การคุณหนูก็ เอาขุยสุดท้ายครับเมื่อกี้นี่ครับได้มาอีกตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวครับเนี่ย เดี๋ยวกลับไปทำเมนูก่อนครับไปครับ ผ่านมือพลาดท่าวะเนี่ย ไปเยอะกลับไปทำเมนูเนาะ
สองตัวเท่านี้แหละ
ทำไมต้มให้หนึ่งวะ
กระทะใหญ่หนึ่งนะทำเด็ดไปเนาะ
ไปแต่พอสักสี่ต้นห้าต้น
ปีนี้ออกล่าไหมปีนี้
แต่ผมจอดตีตัวดูดันเนี่ยมิวปลากูตัวหกตัวเจ็ดตัว
ตอนอยู่กลางแดดก็ไม่เอามา
เดี๋ยวนี่เข้าไป
ตอนนี้ขอหนังเอ้ยเอาหนังออก ขี้เกียจทำครับ
เดี๋ยวหลังต้มขี้ผึ้งนิดหน่อยเนาะ นะต้มเทียนเนาะ
โอ้ยอยากเลยโดนขุดเอาก็ได้
ทิดมินมาดูปวกกล้วยเหรอถ้าแกรักก็เช็ดเองเนาะ
นั่นเนี่ย
พี่เอาฟางไปด้วยใช่ไหม
ปวกกล้วยนะ
คุยอย่างนั้นพี่จะขุดได้ดึงหางอย่างเดียว
มันจะคูดไหวนี่ มีตัวใหญ่เนาะฮะ
เออลูก
ลูกมันอ่ะ ให้อีกคูดไหว โนนเขาเลยเอง
ตัวผู้อยู่ครับ
มัน โนนบ้านเขาเลย ฮะ รุ่นนี้กำลังร้านกองข้าวเลย
นี่ไงที่เองมายิง แบบนี้เลย
เนี่ยมันกำลังจะมีลูกเลยมีหน้าตามันเลยเนาะ
ยังมองนะ มองไม่ได้ไง
มีลูกแล้ว
กัน
จ้ะ
น้อยอ่ะ
แกได้ไปดักไหมหรอ
บ่ายหวังเลย
หอมใช้ได้
ไม่ได้นะ
ใช้ได้เลยหอมเลย
ทีเลย
โอ้โอ้
ดู
ตานไหมน่ะ
กดจังหวะแม่มัน ไม่ใช่น้ำตาลเร็วเลยมันจบเฮเลย แม่สวรรค์น้ำตาลเลยจบเฮเลย เอาใจหายเลยหายเลยน้ำตาล
แต่เสือเหลืองอะไร
แม่รังสรรค์เลย ผ่านใจใส่จุ
คือเหลืองกันไหนวะ
อ่อมเนี่ย
มันคือหืนนะ
เสือลาย
นี่อยู่ข้างล่าง
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยด้วย ใครกินเพชรไม่ได้ก็ ขอโทษด้วยใครกินเพชรไม่ได้ ถ้าใครกินเพชรไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะ
ไอ้ที่เนี่ย
บ้านไม่เห็นกินข้าวกินข้าวไม่เผ็ดหรอบ้านไม่เห็นบ้านจำนี่
สีสันสวยงามเลยครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ได้ที่แล้ว
ขวหนูมันทะเพิง โคราชบ้านเอง
ได้การเนาะ
หอมกรุบหอมกลุ่ม
วันนี้ ถือว่าผ่านครับวันนี้
ถือความสำเร็จ
นั่นเนี่ยประสบความสำเร็จครับ
ยังไม่น่าเชื่อ
นั่นเนี่ย ตั้งแต่ตัวแรกเนาะ หมานตั้งแต่ตัวแรกเลย
ได้ได้ สีสันนี่ครับอ๋อ เอาเด้อ
มาครับกินโคหนูด้วยกันครับ
ปิดเก็ตแล้วอ๋อ
ไปเรียบร้อย ดูครับ โคหนูครับ
นี่ครับที่เราหากันมาครับ
ไปครับ
เดี๋ยวปิดหัวแกะให้เขาก่อน